นี่บุญสาธารณประโยชน์ซึ่งเป็นบุญที่ หลวงพ่อทุกคนควรทำนะ
ควรทำ
เลี้ยงเด็กยากจนคนยากคนจนสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์
ครับ
เลี้ยงเด็ก กำพร้ามั่งอะไรพวกนั้น
ครับ
นี่ควรทำ
ครับ
แต่อีกบุญหนึ่งคือบุญต้องทำ
ต้องทำ
คือบุญในบุญญาเขตของพระรัตนตรัย
ครับ
มันมีควรทำกับต้องทำ
ครับ
ในบุญญาเขตต้อง
ต้องครับ
เพราะบุญตรงนี้มันแรง
ครับ
เนื้อนาบุญเขาอยู่ตรงนี้
ครับ
อยู่ตรงพระรัตนตรัย
ครับ
ในพระรัตนตรัยเนี่ย อันนี้จะเป็นเนื้อนาบุญใหญ่
ครับ
ทำน้อยได้มาก
ครับ
ส่วนสาธารณประโยชน์ทำมากได้ไม่เท่ากับได้น้อยเหมือนกับ อังกุระเทวบุตร
ครับ
กับท่านอินทกะเทวบุตร
ครับ
ซึ่งก็เป็นตัวอย่างที่ดี
ครับ
นะจ๊ะ ท่านอินทกะทำบุญในบุญญาเขต
ครับครับ
แต่ท่านอังกุระเทวบุตรทำสาธารณประโยชน์
ครับ
สงเคราะห์โลกทำมากได้น้อย
น้อย
ท่านอินทกะทำถูกหลักวิชา ทำน้อย
ได้มาก
ได้มาก ทำน้อยได้มาก แต่ ลูกพระราชนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาต้องทำสองอย่างเลย
ครับ
นะจ๊ะ
ครับ
ใครชวนทำบุญแล้วก็ทำ
ครับ
แต่ในบุญญาเขตต้องทำเยอะๆเพราะว่าเราจะ
ครับ ไปที่สุด
ไปที่สุดแห่งธรรมนู้น
ครับ
เราจะไปตรงนู้น ต้องเยอะๆทีเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเทพบุตรใหม่ ไปนั่งอยู่กลางวิมาน ซึ่งเป็นปกติของเจ้าสวรรค์แม้แต่พวกเราเองนี่แหละ
ครับ
จะขึ้นไปแล้วเนี่ยนะ คืนสู่เหย้าแล้วเนี่ยก่อนจะสังสรรค์ก็ต้องมานั่ง
ดูสมบัติ
ตรวจตราสมบัติทีเดียว วิมานนี้ได้มาเพราะอะไรบริวารเป็นยังไง รัตนบัลลังก์ที่เรานั่ง ตรงนี้เอามีสวนมีสระ
ครับ
มี รัตนชาติมีอะไรต่ออะไรเนี่ยต้องไปตรวจตราดู
ครับ
ชื่นอกชื่นใจทีเดียวมันปลื้ม
ครับ
แล้วก็จะมีภาพประกอบ
ครับ
อาจจะมีภาพประกอบด้วย พออันนี้เอ๊ะมาจากอะไรกับภาพก็ฉายขึ้นเลย
โอ้
บุญในบุญญาเขตจะฉายให้เห็นก่อน
อ๋อ
และบุญพอสุดของบุญบุญญาเขตแล้วจึงจะเป็นเรื่องของ
สงเคราะห์
สงเคราะห์
สาธารณประโยชน์
สาธารณประโยชน์เพราะอันนั้นมันน้อยกว่าต้องมาทีหลัง
ครับ อ๋อ
บุญอะไรมากมาก่อน
ครับ
มันต้องปลื้มก่อน
ครับ
ไปเรื่อยๆอย่างนั้นเลย ไอ้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเรื่องฝันให้ฝันกันนะ
ครับ
มีวัตถุประสงค์ว่าเล่าฝันให้ฟัง ให้สบายอกสบายใจ ก่อนที่จะนั่งธรรมะ ถ้าหากพอมีคติ ก็เอาไว้ติดขาติดแข้งกันมั่ง
ครับ
แต่จริงๆก็ต้องการเล่าให้ฟังอย่างสบายๆพอสบายอกสบายใจแล้วก็ จะได้นั่งธรรมะกัน
ครับ
ให้ใจใสๆจะได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว วัตถุประสงค์ก็มีอยู่แค่นี้แหละ
ครับ
นี่กำลังไปนั่งอยู่ตรงนี้ทีนี้วิทยาธรเนี่ย สายนี้เนี่ย ก็คือสายนักวิชาการ
อ๋อ
สายนี้เป็นสาย นักวิชาการ คือการปกครองของชั้นจตุมหาราชมหาราชิกาเนี่ย จะมีมหาราชทั้งสี่ที่ปกครองทวีปทั้งสี่
ครับ
มีอะไรชมพูทวีป
ตัวทวีป
ปุพพวิเทหอุตรกุรุทวีปอัปรโคยานอมรโคยานอะไรนะ
ครับ
ทวีปทั้งสี่ที่มีมนุษย์อยู่ ทวีปทั้งสี่ล้อมรอบเขา พระสุเมรุหรือเขาสิเนรุ
ครับ
ซึ่งเป็นที่ตั้ง ของชั้นจตุมหาราชิกาและดาวดึงส์
ครับ
ดาวดึงส์ตรงนั้น พอถึงเวลา ท่านทั้งสี่จะมาประชุมกัน
ครับ
ทั้งสี่ท่านเป็นพุทธศาสนิกชน
อ๋อ
นะท้าทะตรท้าเวสสวรรณโน ท้าวิรุณหกท้าวิรุณปัก
ครับ
ปกครอง นาคยักษ์คนทันครุฑ แล้วก็สายต่างๆสายยักษ์ก็ต้องมีตั้ง ยักษ์ชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่าง
ครับ
ยักษ์ในอากาศยักษ์บนบกถึง
นั่นนะ
ยักษ์ในห้วยน้องคลองบึงในน้ำในทะเลมหาสมุทรได้ยกเป็นตัวอย่าง
ครับ
จนกระทั่งพวกอมนุษย์อะไรต่างๆพูดผีปีศาจนางไม้นายไม้
ครับ
มีทั้งนางมีทั้งนายมีอะไร
ครับ
อะไรอย่างนี้นะ
ครับ
เยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
สายครุฑก็มีสายนาคก็มี ตั้งแต่ชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่างทั้งหมด
ครับ
เป็นอย่างนั้น ก็เขาจะปกครองกัน จะต้องมีทีมงานที่ปรึกษา
อ๋อ
ที่เป็นนักคิดนักบริหารนัก วางแผนจัดการในการปกครอง
ครับ
เพราะว่า เขาจะแบ่งเป็นเขตการปกครองเหมือนในเมืองมนุษย์อย่างนี้แหละ
อ๋อ
และบางเขตก็ปรับเปลี่ยนแปลงตามพื้นมนุษย์
ครับ
ตามมนุษย์
อ๋อ
มนุษย์มันเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆเลยเพราะนั้นก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไป
อ๋อ
ปกครองก็ ให้ อะไรล่ะ อยู่ให้ สังคมของตัวอยู่เย็นเป็นสุข
ครับ
เช่นสายคนธรรพ์ก็ ชุดคนธรรพ์หรือวิทยาธรอะไรพวกนี้ ต้องอยู่เย็นเป็นสุขกันตลอดหมดเลย ตั้งแต่สวรรค์ไล่เรื่อยไปถึงอากาศเทวาลุกเทวาภุมมะ เทวาที่ปนเป็นอยู่บนพื้นมนุษย์
ครับ
ไม่ให้ทะเลาะกัน
ครับ
แล้วก็ ไม่ให้เบียดเบียนกันเอง ไม่ให้เบียดเบียนมนุษย์
ครับ
แล้วก็ไม่ให้เบียดเบียนในทางเขตแดนมันเหลื่อมๆกันระหว่าง
อ๋อ
ครุฑนาคยักษ์คนธรรพ์มันเหลื่อมๆกัน
อ๋อ
มันมักจะมีปัญหา
ครับ
แต่ว่าท้าวมหาราชทั้งสี่ท่าน จะหารือกันว่า ทำไงดีพวกนี้เนี่ย ก็ต้องคอยดูแลไม่ให้มา เบียดเบียนกันเอง
ครับ
ทะเลาะกันเอง แล้วก็ไม่ให้มาเบียดเบียนมนุษย์ และรวมทั้งให้ ปกป้อง รักษา มนุษย์
ครับ
ตามอนุโมทนาบุญ
ครับ
เขามาถึงขนาดนั้น ที่ใดที่มี เทวดาศักย์ใหญ่ มาปกครองคือผู้ที่มีบุญมากมีรัศมีมาก ถิ่นมนุษย์ตรงนั้นจะเจริญนะ
อ๋อ
จะเจริญ ถ้าเทวดาศักย์ปานกลางก็ลดหย่อนลงมาถ้าศักย์น้อย บุญน้อยยศน้อย มันก็เจริญน้อยลง
ครับ
ลดหลั่นกันมาอย่างเงี้ยมาตามลำดับ เวลาปกปักรักษามนุษย์ก็ไม่ให้พวกอมนุษย์มาเบียดเบียนมนุษย์
ครับ
แต่พวกสัมภเวสีพวก ผีสางพวกยักษ์พวกอะไรเยอะแยะไม่มาเบียดเบียนมนุษย์
สางหน้า ครับ
เขาก็จะปกครองกัน แล้วก็ที่ไหนมนุษย์ สั่งสมบุญไว้มาก เขาก็จะลงมาดูแลมาก คือการในพวกนั้นจะมาเบียดเบียนพวกนั้นมันไม่ค่อยรู้รสก่อยรสเค็มเลย
ครับ
บุญมันน้อยมันคิดไม่ค่อยจะออก
อ๋อครับ
ถ้าบุญมากมันก็ไม่เป็นตรงนั้น
ครับ
นะบุญมันน้อยอย่างนั้นนะ
ครับ
แล้วก็ ยิ่งมนุษย์ ทำบุญแล้วอุทิศไปให้
อ๋อ
เทวดาที่ ปกครอง
ครับ
เขต โอ้เขายิ่งมาปกปักรักษา
ครับ
และยิ่งตามอนุโมทนา ทำให้มนุษย์คนนั้นเจริญรุ่งเรืองนะ
อ๋อ
เป็นส่วนเสริม
ครับ
จากบุญในตัวของมนุษย์ผู้นั้น
ครับ
อันนี้จะเสริมให้ สูงส่ง
ครับ
ขึ้นไปเรื่อยๆจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีคณะของวิทยาธร
อ๋อ
จะเป็นที่ปรึกษา
ครับ
เป็นนักคิดนักวางแผน
อืม
และสายวิทยาธรยังมีอีกหลายแขนงอีกเยอะแยะแต่นี่
อ๋อ
เล่าแขนงที่ เป็นนักวิชาการที่ จะแบ่ง
ครับ
การปกครองอะไรที่เสนอนะนำเสนอนะ
อ๋อ
เพราะว่าท้าวมหาราชทั้งสี่ท่านก็จะมีเสนาบดีของท่าน
อ๋อ
อย่างท้าวเวสสวรรณโนมีเสนาบดีที่เป็นยักษ์ถึง28ท่าน
โอ้
ล้วนแต่เป็นพุทธศาสนิกชนแล้วก็ จะมี ปุโรหิตมีอำมาตย์มีอะไรก็เหมือนอย่างเงี้ย
โอ้
ไล่เรื่อยกันลงมาเลย มันคล้ายๆจากวงๆแต่ว่า มันเหนือไปกว่านั้นเยอะ
ครับ
เพราะว่าจินตนาการมันจะไปไม่ถึงหรอก
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ย นี่สายวิทยาธร
ครับ
ที่ท่านนี้ท่านขึ้นไปเนี่ย เพราะว่าตอนเป็นมนุษย์ท่านเป็นนักปกครองนักบริหาร
อ๋อ
นักธุรกิจที่ครองตนครองงานได้เก่งมากๆเลยเดียว
ครับ ครับ
บุญเก่าคณิตสายเก่าติดข้ามชาติมาด้วย เพราะนั้นท่านก็เลยไปอยู่ตรงนี้
ครับ
และไอ้ที่ไปอยู่ตรงนี้ก็ไอ้ตอนใกล้ๆจะละโลก สังขารมันทุกข์ทรมานมาก ใจก็ ไม่หมองแต่ว่าใสไม่มาก
ครับครับ
ที่ท่านไปอย่างนี้นะจ๊ะ
ครับ
ไปอยู่เป็นวิทยาธร มารดาของท่าน เป็นสุภาพสตรีที่ใจบุญทีเดียว
อ๋อ
ใจบุญใจกุศลทำบุญทั้งสองแบบ
ครับ
คือควรทำก็ต้องทำ
ครับ
แล้วก็ยิ่งมีสะใภ้ที่ดีนะ
อ๋อ
สะใภ้ท่านเนี่ยเป็นผู้นำบุญ
อ๋อ
เป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝัน
อ๋อ ครับ
ที่มีรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าเสมอ
ครับ
ทั้งมนุษย์เทวดาเห็นรอยยิ้มแล้วปลื้ม
โอ้สาธุ
ท่านเป็นสะใภ้ที่ แม่สามีท่านนี้เนี่ย รักมาก
อ๋อ
เพราะเป็นคนใจบุญใจดีอะไรต่างๆมีสังคหวัตถุสี่นี่ครบถ้วนบริบูรณ์ทีเดียวจะแนะนำให้ คุณแม่ ตั้งอยู่ในกุศลธรรมซึ่งปกติท่าน ก็ตั้งอยู่ในบุญกุศลแล้ว
ครับ
ทำมันทุกๆบุญละทั้งสาธารณประโยชน์ โรงเรียนโรงพยาบาลเด็กคนยากคนจนการศึกษา ถนนหนทางอะไรก็แล้วแต่เขามาบอกก็เอานั่นแหละ
อ๋อครับ
แล้วก็บุญใหญ่ๆในบุญญาเขต จะได้สะใภ้ท่านเนี่ย เป็นผู้ ที่คอยแนะนำแล้วก็ได้สั่งสมบุญ
ครับ
แต่ว่า ตอนใกล้จะละโลกเนี่ยหลวงพ่ออยากให้ดูตรงนี้นิดหนึ่ง
ครับ
มีความเชื่อ ซึ่งหลวงพ่อว่าเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
เชื่อว่า คนใกล้จะตายเนี่ย ต้องให้อดอาหาร3 วัน
โอ้
จะได้ไปสวรรค์
โอ้
ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับหมองกับใสเลย
โอ
หลวง้พ่อว่ายิ่งอดยิ่งหมองนะ <laughs> ไปลองวอร์มก่อนดิ คนใกล้จะตายมันก็หมดแรงแล้ว
ครับอืม
ให้อดอีก3 วันเป็นไง
โอ้ หิวตาลาย
เอายังแข็งแรงนี่ไปลองอดสักวันหนึ่งสิ
ครับ
ฮะ
โอ้หิว
หิวแล้วมันหมองหรือใส
หมอง
หมอง นึกเรื่องใสออกไหม
ไม่ออก
ไม่ออก ถ้านึกเรื่องท้องออกนะเรื่อง
ออก
อาหารจะง่ายดี
ครับ
ที่นี่ มันเป็นอย่างนั้นนะสิ
ครับ
สมาชิก หนึ่งในหลายๆคนในนั้น ไปแนะนำกันอย่างนี้แล้วทีนี้ท่านหมดสภาพแล้วอยู่บนเตียงคนป่วย
อ๋อ
ท่านก็นึกว่าเป็นวิธีการรักษา
อ๋อ
ไออดอาหาร โอ้ พออดแล้วมันก็ชักสิ
ครับอ๋อ
ชักตะแงกตะแงก
อ๋อ
ทำท่าจะตายก็เลยต้องมาเปลี่ยนวิธีใหม่ก็ต้องให้ท่านทานรับประทานอาหารอีกเห็นไหมอดไม่จริง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นอย่านะลูกนะอย่านะ
ครับ
อย่าประพฤติทีเดียวนะ
ครับ
ไปลองวอร์มก่อนนะอย่าลืมนะ คนที่แนะนำให้อดเนี่ยนะไปลองวอร์มก่อนยังแข็งแรงเนี่ยลองสัก3 วันสิ
ครับ
คนใกล้ตายน่าจะหืดขึ้นคอ
ครับ
เดี๋ยวมันจะนึกถึงความใสไม่ออก
ครับ
ดีว่าบุญเก่ามา
อ๋อ
กับบุญใหม่ที่ท่านทำเนี่ย
ครับ
ทำให้มีโอกาสรอดจาก3 วันนั้นมารับประทานอาหารได้อีก แล้วก็ไปด้วยใจที่ผ่องใส
อ๋อ โอ้
ทีนี้ทำอะไรล่ะที่เป็นผลไอ้อย่างนี้มันต้องมีเหตุ
ครับ
จู่ๆเนี่ย โอ้โหท่านเป็นระดับมหาเศรษฐี
ครับ
นะ ตัวท่านก็เป็นมหาเศรษฐี
ครับ
ลูกท่านก็เป็นมหาเศรษฐี
ครับอืม
แล้วก็เป็นใหญ่เป็นโตอะไรสารพัด แล้วอดอาหารอย่างนี้เนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะมันต้องมีเหตุ
มีเหตุครับ
กฎแห่งกรรมเป็นเรื่องของเหตุกับผล
เหตุและผล
มันเหตุกับผลเพราะฉะนั้นเนี่ยผลนี้ต้องมีเหตุหลวงพ่อสนใจตรงนี้
ครับ
เราก็ต้องฝันในฝันไปดู
ฝันในฝันครับ
ว่ามันอะไร
ครับ
ทำไมอยู่ๆเนี่ย สมาชิกในบ้านซึ่งรักและเคารพท่านมาก จึงมีอารมณ์มาแนะนำอย่างนี้
ครับ
มันต้องมีเหตุ
ครับ
ก็สาวไปมีอยู่ชาติถึงท่านก็ไปเป็นเศรษฐีอย่างนี้เหมือนกัน
อ๋อ
ใจบุญใจกุศลแต่ตอนนั้นก็ ยัง ละอ่อนอยู่ยังสา
อ๋อ
ว
ครับ
25 ปี
สาวห้าปี
อายุ25หน้าก็ยัง
ครับ
หน้าขาวผมยังดำเมื่อมอยู่
ครับ
ก็มีเมตตาจิตทีนี้มีคน หญิงรับใช้ในบ้าน แม่มันดื้อดื้อ
อ๋อ
จำก็ไม่ค่อยจะจำ
ครับ
ท่านก็เมตตาแนะนำอบรมสั่งสอนอะไรมันก็ไม่หลาบจำสักที
ครับ
แต่ท่านก็ให้อภัยเรื่อยๆมาก็ยังเอ็นดู
ครับ
แต่มาท่านก็เปลี่ยนวิธีการใหม่ว่า
อ๋อ
ใจดีนี่พระต้องเข้า
อ๋อ
แต่นี่ใจดีผีดันเข้า ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วเพราะฉะนั้นใจดีนี่ผีหรือพระเข้า
ครับ พระเข้า
พระต้องเข้าแต่
พระเข้าครับ
เราได้ยินคำเผยว่าถ้าใจดีผีเข้าต้องใจดีต้องพระเข้า
พระเข้าครับ
ได้ใจดีผีไปเข้า คือคนรับใช้นั่นก็ไม่รู้รสกร่อยแล้วเค็ม
ครับ
ก็ยังดื้อๆอย่างนั้นท่านก็เลยเปลี่ยนยุทธวิธีใหม่ ให้อดอาหารซะ
อ๋อ
2-3 วัน
อ๋อ
แล้วก็เฝ้าสังเกตดูที่เผื่อจะได้เลิก ไอ้ทำอะไรที่ ไม่ค่อยเข้าเรื่องเข้าราวอะไรต่างๆแต่ใจท่านก็มีเมตตานะ
ครับ
สงสารมันแต่ว่าแข็งใจทำเป็นใจแข็ง
ครับ
เผื่อว่ามันจะเลิกนิสัยนี้ได้
ครับ
ลองสัก2 วัน 3 วันดู แต่แล้วก็ล้มเลิกวิธีการนี้ แนะนำก็ไปรับประทานอาหารใหม่
ครับ
ด้วยจิตที่ท่านเมตตา
ครับ
แต่ว่าหญิงรับใช้นั้นมันก็เลิกไม่ได้
อ๋อ
มันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ
ครับ ครับ
กรรมที่ท่านสั่งอดอาหารเขานั่นแหละเพื่อจะเปลี่ยนยุทธวิธีใหม่
อ๋อ อ๋อ
เลยมาเจอ
สาม
3 วัน
โอ้
ด้วยความคิดที่ แปลกแต่จริง
ครับ
จริงทีเดียวแปลกแต่จริงทีเดียว
ครับ
เจอก็ไป3 วัน
โอ้
แล้วในที่สุดท่านก็กลับมารับประทานอาหารใหม่
ครับ
แล้วก็จากโลกนี้ไปด้วยใจที่ผ่องใส
อ๋อ
เห็นภาพบุญนี่ชัดเจนทีเดียวนะ
ครับ
บุญ ที่ ลูกสะใภ้ แนะนำมาให้เห็นก่อนเลย
อ๋อ
เยอะทุกๆบุญโอ้ท่านก็ยิ่งปลื้ม
ครับ
แล้วก็บุญปิดท้ายก็เป็นบุญของสาธารณประโยชน์
ครับ
ที่ถูก บุญ ที่ทำอยู่ในบุญญาเขต
ครับ
ดึงดูดมา
ครับ
เพราะนั้นผ่องใส สว่างไสว หลับไปอีกทีก็ตื่นที่กลางวิมกลางราชรถของท่าน
โอ้
มาจอดรอรับเลย
อ๋อ
แต่ท่านก็ยังไม่ได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องมาเวียนมาทักษิณอะไรนะ
อ๋อครับ
ไปเลย
อ๋อ
ไปวิมานของท่าน ที่ชั้นดาวดึงส์
โอ้สาธ
วิมานทองท่านในสุขใสสว่างทีเดียว
ุ อ๋อ
อยู่ในเฟส2
อ๋อ
เป็นเศรษฐี บนสวรรค์ในระดับกลางทีเดียว
ครับ
เพราะบนนั้นมันมี3เฟสเฟส1เฟส2เฟส3 จำได้หรือเปล่าจ๊ะ
ครับ จำได้ครับ
นั่นอยู่ในระดับ ต้นกลางๆคือเฟส2ต้นๆเฟส2มันมีทั้งต้นทั้งกลางทั้งปลายนึกออกใช่ไหม
ครับอืม อ๋อครับ
ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่ ได้ทำถูกหลักวิชา
ครับ
ถูกทักขิไณยบุคคล
ครับ
ในพระรัตนตรัยในบุญญาเขต
ครับ
กับบุญสาธารณกุศลสาธารณประโยชน์
ครับ
รวมกัน ตอนนี้ก็กำลังนั่งอยู่กลางวิมานเหมือนกันเลย
อ๋อ
กำลังดูสมบัติ
ครับ
ตั้งแต่เป็นเทพธิดาคนนั้นก็ชื่นชม
ครับ
บริวารก็หอมล้อม
ครับ
ชื่นชมทีเดียวเนี่ยปลื้ม ภาพกำลังเกิดอย่างต่อเนื่องเพราะท่านก็เพิ่งขึ้นไปเหมือนกัน
ครับ
ไม่นาน
ครับ
และยิ่งบนชั้นดาวดึงส์นั้น36 ล้านปีในเมืองมนุษย์หนักเข้าไปอีกนะ
ครับ
เพราะนั้นเพิ่งขึ้นไปได้ ไม่กี่นาทีแล้วนึงของสวรรค์
ครับไม่กี่นาที ครับ
เพราะนั้นกำลังชื่นชมตรวจตรา สมบัติอยู่
ครับ
แต่อยากรู้เหมือนกันถ้าแม่กับลูกเจอกันเนี่ย
เอ๊ะ
อะไรอะเนาะ
ครับ
ก็คงจะ วันถัดไป
ครับ
วันไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย